สวัสดีพี่น้องคนรักสับปะรดสีผู้ที่สนใจทุกท่าน แล้วก็ เอฟ ซี ช่องเกษตร วาไรตี้ทุกคนนะครับ ก่อนจะไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปให้ผมด้วยนะครับ ครับ ทุกคนครับในการปลูกสับปะรดสีนั้นนะครับ หลายคนที่ปลูกมานานนะครับ ก็คงจะพบเจอปัญหาเดียวกันนะครับ นั่นก็คือ อ่า ปัญหาต้นสับปะรดสี ยอดตันนะครับ ยอดตันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวให้ผู้ชมดูนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นสับปะรดสีที่มียอดตัน สังเกตว่าเขาจะมี หน่ออยู่สอง หน่อใช่ไหมครับ มีต้นอยู่สองต้น นะครับ เดี๋ยวจะให้ผู้ชมมาชมใกล้ๆนะครับว่า สับปะรดสีที่ยอดตันนั้น มันเป็นยังไงนะครับ แล้วเราต้องทำยังไงถ้าสับปะรดสียอดตันนะครับเดี๋ยวมาชมใกล้ๆกันเลยครับ เนี่ยครับทั้งข้างหน้าของทุกคนนี้นะครับ ก็คือต้นสับปะรดสีนะครับที่ มียอดตันนะครับเอามาดูยอดตันคือยังไงนะครับเพื่อนๆนะครับ ต้นนี้คือ ต้นแรกนะครับของกระถางนี้นะครับ ยอดเขาตันก็หมายถึงว่าตรงปลายยอดตรงนี้ครับ นี่ครับเขาเจริญเติบโตไม่ได้แล้วนะครับ อาจจะเป็นยอดเน่ายอดหัก ในนะครับ อันนี้มันจะเป็นยอดเน่านะครับเขาเจริญเติบโตต่อไม่ได้นะครับเขาก็เลยต้องเอาตัวรอดนะครับ โดยการที่ แทงเขาแตกหน่อออกมาด้านข้างครับ นี่ครับ ก็จะมีหน่อใหม่เกิดมาด้านข้างตรงนี้ นะครับ บางคนก็คงจะดีใจนะครับว่า ได้สับปะรดสีสองหน่อ แต่ที่จริงแล้ว ต้นนี้เป็นต้นต้นจริงที่สมบูรณ์นะครับ ต้นนี้ยอดเขาไม่เจริญเติบโตขึ้นด้านบนแล้วก็เหมือนกับเวลาที่เราเอาไม้เสียบลูกชิ้นไปแทงยอดนะครับ เพื่อที่จะ เอาหน่อเขานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้คือเขาเจริญเติบโตด้านบนไม่ได้แล้วนะครับ ก็เลย แตกหน่อออกมาด้านข้างนะครับ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเราเจอ สับปะรดสี สับปะรดสีเขา หน่อยอดตันแบบนี้นะครับ เราก็ปล่อยให้อย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะครับ เราก็ปล่อยปล่อยเดี๋ยวสักหน่อยก็จะมีหน่อด้านข้างแตกขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ให้เขาเจริญเติบโตเต็มที่นะครับ แล้วเราค่อยแยกออกไปปลูกนะครับสำหรับหน่อนี้นะครับ ก็ น่าจะสามารถแยกออกไปได้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะตัดหน่อตรงนี้นะครับ ออกไปปลูกในกระถางใหม่ได้นะครับ แล้วก็เก็บต้นนี้ไว้ต่อได้นะครับ เผื่อเขาจะให้หน่อเพิ่มอีกนะครับนี่ครับ อันนี้ก็คือลักษณะของ สับปะรดสียอดตันนะครับ ใครที่เพิ่งเคยเจอปัญหาอย่าตกใจนะครับ แล้วอย่าเพิ่งเอากระถางไปทิ้งนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ ว่าทำไมสับปะรดสีเราไม่เจริญเติบโตนะครับ เราก็จะได้หน่อใหม่มาทดแทนตรงนี้นะครับ เพื่อไปขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ เพื่อนๆ นอกจากต้นนี้นะครับคือ Neo Fancy Francis นะครับ ใน หนึ่งร้อย ต้นเราจะเจอต้นสับปะรดสีที่ยอดตันนี่ประมาณ หนึ่งถึงห้า ต้นได้นะครับ ก็เป็นพบได้ทั่วไปนะครับสำหรับคนปลูกสับปะรดสีนะครับไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเป็นความผิดปกติของสับปะรดสีบางต้นนะครับที่ยอดเขาไม่สามารถเจริญเติบโตได้นะครับเขาก็เลย แตกหน่อออกด้านข้างตรงนี้นะครับเพื่อนๆนอกจากต้นนี้แล้วก็มีต้นอื่นๆอีกเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมนะครับ ต้นนี้ก็เป็นน่าจะเป็น Neo Welcome Home นะครับ นี่ก็ยอดตันเหมือนกันครับต้น ต้นนี้นะครับคือต้นแรกที่ยอดเขาตัน ดูตรง ลักษณะต้นที่ยอดตันนะครับปลายยอดเขาจะ แห้งจะเน่านะครับเหมือนเหมือนจะ มันจะแห้งมัน เน่าอะไรเงี้ยนะครับเขาไม่สามารถเจริญเติบโตได้อีกต่อไปแล้วนะครับเขาก็เลยต้องแตกยอดด้านข้างออกมาแตกหน่อด้านข้างออกมาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆหน่อด้านข้างก็สมบูรณ์นะครับเราก็ปล่อยให้เขาเจริญเติบโต นะครับ สักหน่อยนะครับเราก็นี่ก็สามารถแยกออกไปได้แล้วนะครับ แยกออกไปปลูกในกระถางใหม่ได้นะครับ เพื่อให้เขา เจริญเติบโตเต็มที่กว่านี้เห็นไหมครับเพื่อนๆบางที ต้นนี้นะครับอาจจะให้หน่อเพิ่มอีกก็ได้นะครับหลังจากที่เราแยก หน่อนี้ไปแล้วนะครับต้นนี้ก็อย่าเพิ่งเอาทิ้งนะครับอาจจะเพราะว่าเขาเป็นต้นตอเขาอาจจะมีหน่อออกด้านข้างได้อีกถ้าไม่มีเราก็ค่อยเอาทิ้งนะครับเพื่อนๆ ครับ มีต้นอื่นๆอีกนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู ส่วนต้นนี้นะครับก็จะเป็น Neo Cranberry นะครับเป็นไม้ ฟอร์มไม่ใหญ่มากประมาณนี้ครับสีก็จะออกเป็นแดงๆส้มๆอมส้มนิดนึงนะครับต้นนี้ก็ นี่ต้นนี้ก็ ก็เป็นต้นที่ยอดตันเหมือนกันนะครับยอดตันเขาก็เลย มีหน่อเกิดมาด้านข้างตรงนี้นะครับหน่อตัวนี้ก็สมบูรณ์มากแล้วผมไม่ได้แยกออกไปเลย นี่ครับถ้าหน่อสมบูรณ์ขนาดนี้เราสามารถที่จะหักนะครับหักตรงโคนต้นนะครับไปปลูกในกระถางใหม่ได้แล้วนะครับแล้วก็เหลือต้นต้นแม่ไว้ตรงที่ยอดเขาตันเนี่ยครับว่าเขาจะให้หน่ออีกหรือเปล่าเหมือนที่บอกไปแล้วนะครับ ครับ วันนี้ก็ มาเล่าเรื่องต้นสับปะรดสียอดตันให้พี่น้องสับปะรดสีได้ฟังกันนะครับ สำหรับใครที่ มีสับปะรดสียอดตันในสวนนะครับก็ ก็ลองดูนะครับว่า ท่านหน่อสับปะรดสีของท่านนั้นมีหน่อใหม่เกิดขึ้นมาด้านข้างหรือเปล่านะครับ จะได้ มีหน่อใหม่เพื่อ นำไปขยายพันธุ์ต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ทักทายกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถสอบถามมาได้นะครับชม มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ